กุ้งโตสดๆใสๆเลยแม่นี่ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ป๊าดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเข้มข้นอืม โอ้ยมาเด้อจ้า สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับรายการไอซี่กินยั่วค่ะ สำหรับคลิปนี้ไอกสิพาพี่พาน้องมากินเมนูยั่วน้ำลายอีกแล้วค่ะ กุ้งแช่น้ำปลายั่วๆจ้า มาพร้อมกับหอมหอมเจียวแบบจุกๆเลยได้พี่น้องค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของผักสดต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็นมะระจีน แตงกวา ใบสะระแหน่ สลัดคอส แรดิช เมี่ยนกระเทียมโทนดองมาพร้อมค่ะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นสูตรของไอเองนะคะเฮ็ดเองถืกปากเจ้าของมักแบบใดกินแบบนั้นเฮ็ดแบบนั้นค่ะ แต่ก่อนสิไปกินไอก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นี่ กระดาษทิชชู่ของคูมะนะคะ แบบม้วนค่ะ บอกได้เลยว่าใส่ดีแห้งแบบนี้ก็มีค่ะ บ้านไอก็คือว่ามีติดบ้านไว้ตลอดใส่เป็นประจำ แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นกระดาษเปียกของคูมะ แพ็กเกจน่ารักกันเลยทีเดียว ได้บ้านได้ใส่กระดาษทิชชู่ของคูมะคือไอแน่ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยด้วยจ้าว่าใส่ดีคือกันบ่โอเคค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า กุ้งนี่ต้องล้างโซดาดีๆเด้อพี่น้อง เอาเส้นดำข้างในเขาออก เอาขี้มันออกนะ ควรนะ อืม ช่วงนี้หอมเจียวกำลังเป็นกระแส บ่ว่าสิเป็นหอยนางรม ก็ใส่หอมเจียว กุ้งแช่น้ำปลาก็ใส่หอมเจียว ปลาหมึกก็ใส่หอมเจียว ผักหลายๆ แบบสะใจเลย มีบางคอมเมนต์เด้อ ไอ้มากินผักให้เบิ่งหรือว่ามากินกุ้งให้เบิ่ง อืม จิ้มลงไปแล้วก็มาคลุกอีกรอบ นี่ แซ่บ เข้ากันดีดีกระเทียมโทนดอง อืมพี่น้องคะ ยั่วคักๆก่อน ไอ้ว่ากินกับมะระ เข้ากัน ลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง กุ้งแช่น้ำปลา กับหอมเจียว บักแตงน้อย อืม กุ้งมื้อนี้สดแห้ง ขาวๆใสๆเลย มามากินดิบ อาหารทะเลดิบ แต่บ่แนะนำให้ไปกินตาม ผู้ใดท้องบ่ดีกินสุกดีกว่าเนาะ อย่าลืมนะคะ กระดาษทิชชู่ของคุ้มอะ ใช้ดีบอกต่อเลย ที่สำคัญราคาถูกถูก สลัดคอร์สมันนี่อ่อนอ่อน มาเพิ่นกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยก็ราคาแพงเด้ <coughs> คันเฮ็ดเองนี่ก็ต้นทุนบ่จักบาท ถ้าคันไปซื้อเขาห้าหกโตก็ร้อยกว่าบาท ทำกินเองดีกว่า อิ่มผัก กินผักเบิดส่วนหนึ่ง อิ่มแซ่บย่างสามตัวเอาไว้นี่ล่ะ ให้เม่นถามว่า เอ้าทำไมไม่กินให้หมด มันอิ่มจ้ะ เป็นยังไง มากันบ่จ้าสำหรับคลิปนี้ ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอในเด้อจ้า และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอสำหรับคลิปนี้ไอไปแล้วจ้า บ๊ายบาย